คน 2 แมว 3 กับแอร์อีก 5 ตัว เปิดกันฉ่ำๆ เย็นยังกับอยู่ขั้วโลกเหนือ ค่าไฟ 900 บาท พี่ใช้แอร์ประหยัดไฟเบอร์ 200 หรือเปล่าครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดโคราชนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองเอง ผมฟังข่าวแล้วก็เฮ้ย มันทำได้ด้วยเหรอ บ้านหลังเนี้ยครับมีคนอยู่ 2 คนแมว 3 แอร์ 5 นะ ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบพบความผิดปกติของค่าไฟนะ จากเดิมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเดือนละ 9,000 บาท ตอนนี้เหลือเดือนละ 900 สงสัยจะไม่มีคนอยู่มั้งอะไรเงี้ยแต่พอเขาไปตรวจสอบก็มีคนอยู่มีการใช้งานจริง แล้วก็เลยลองเข้าไปดูมิเตอร์ ปรากฏเช็คไปเช็คมาเนี่ยนะครับรู้ว่ามิเตอร์มีการดัดแปลงเฮ้ยแล้วผมอ่านข่าวมันดัดแปลงได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับเพราะว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบมิเตอร์นะมิเตอร์เนี่ย ถูกตัดสกรูหูข้างมิเตอร์ เพื่อให้มิเตอร์หมุนช้าลง หรือปรับแต่งไฟฟ้าให้เข้าออกไม่เท่ากัน คือเราสามารถทำเองได้เลยเหรอด้วยการตัดสกรูหูข้างมิเตอร์ปุ๊บตัดชับ ไฟฟ้ามันจะเข้าออกไม่ปกติเลยเหรอแล้วถ้าเกิดตัดผิดไปโดนตัวเร่งจะซวยยังไงจาก 9,000 อาจจะกลายเป็น 90,000 มันใช่เหรอครับผมแต่ก็คือพอเขาทำไปอย่างเงี้ยนะครับ มิเตอร์เนี่ยเวลาไหลเข้าไปในบ้านเอ๊ะเวลาใช้ไปทั้งหมดเนี่ย17 แอมป์ แต่หมุนมิเตอร์ออกมาแค่ 0.6 แอมป์โอ้โหประหยัดไปแล้วล้นๆเลยนะครับส่งผลให้ค่าไฟฟ้าเนี่ยถูกกว่าความเป็นจริงถึง 90% จากปกติที่ต้องจ่าย 9,000 บาทเนี่ยก็เหลือ 900 บาท เจ้าของบ้านนะครับยอมรับว่าอยู่ที่นี่มา 6 ปี แต่ก่อนเคยเปิดขายร้านเหล้าเบียร์นะแล้วก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันแหละแต่สุดท้ายก็โดนจับไปครับโดนปรับไปทั้งหมดประมาณรอบนั้น 40,000 บาท แต่ก็เอาละโดนปรับไปแล้วคิดว่าเจ้าหน้าที่คงไม่กลับมาตรวจซ้ำแต่ที่ไหนได้นะครับเจ้าหน้าที่ตรวจซ้ำเลยครับผมเพราะว่าค่าไฟมันพอมันผิดปกตินิดนึงเขาก็ไม่ได้สนใจว่าเคยทำผิดไม่เคยทำผิดไงมันผิดปกติก็ต้องมาตรวจสอบรอบนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยถูกการไฟฟ้าเนี่ยเจรจาจนดีลค่าปรับอยู่ที่ 100,000 บาท ถ้าเกิดเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ยอมจ่ายมีโทษทั้งแพ่งและอาญานะครับ ไม่คุ้มเป็นอย่างยิ่ง แต่ย้อนกลับมาอีกอย่างครับ ที่ผมสงสัยมันดัดแปลงง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ